สู้ๆกับสามแม่ลูกค่ะอี
โดย
พี เท่าไหร่ไม่รู้
อ๋อ บ่เห็นยังเลยนี่
ว่าด้วยค่ะพี่น้อง
พุทธกับพากันแก้งนะแก้พากันลุย
ตอนนี้มืดเดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ยใกล้สิฮอดเป้าหมายเท่านั้นแห้งก็แห้งฝนน่ะนะ
แล้ว อืม
โรงงานน้ำตาล
แม่นค่ะ
ลงจากรถได้อยู่นี่
มันบ่ลง
ลืมถือคันจ้องมาสัก
มันลงเสียไว้ใน
อืม มีเปียก
เนี่ยมันแห้ง
ตอนนี้ฝนตกแห้งพี่น้องจ้าได้ยินเสียงบ่
พอ ว่า คนที่ใจเกิด
สามแม่ลูกสู้คือหยังนี่
แล้วเราบ่เห็นยังเลยค่ะ
น้อแม่
ก็ตาหล่นก็บ่เห็นงานค่ะ
บ่เห็นหยังเลยทางนั้น พายุเข้าพี่น้องเอ๋ย พายุหยังก็แม่พายุอัน
ถูกบัวลอย
บัวลอย
แม่น
จนบ่เห็นหยังเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
เห็นแต่ไฟรถน้อยนึง ใกล้สิฮอดจุดหมายแล้ว
เออ
นี่บ้านอันนี้ก็บ้านหยังเกาะ
บัวครับ
บ้านบ่ข้ามเลยเด้เนาะแม่
โอ้ย
แต่พายุติพี่น้องเอ้ยอ้าว อ่า โอ๊ย
โอ้จะแม่นว่ามืดเด้
แน่แจ้งนะบัดนี้ วิทย์ฝนนะบัดนี้ตกแต่เฉพาะอาหารบ่แห้ง มืดแล้ว
นี่มันตกในโงนตัวนี้นี่นี่
เออโหนั่นแหละ
ตอนนี้นะคะ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบกว่านาทีนะคะ
โหนั่นต้มว่าโหทางตลาด
ยังบ่ได้ฮอดจุดหมายออกรถมาตั้งแต่จักโมงก็แม่สองโมงเนาะ
ข้าวตก
อืม
ขอบ่อนรับบ่อนนอนก็ดูค่ะ
สามสี่ห้า
อืม
สามชั่วโมงกว่าพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันฮอดเลย นึกว่าแล้วประมาณหกโมงไม่ฮอด
อืม
ยังบ่ได้ฮอดจุดหมายเลยพี่น้องเอ้ย สู้ๆกับสามอาหลานสามแม่ลูกแม่
โดย
สู้บ่อีแม่
สู้ค่ะ
อามาตั้งแต่
บ่ถอย มาแต่สองโมง
อืม
เอาว่าแล้วสองโมง
แม่มันอย่าแห้งแล้วแม่มันมันแห้งไปทางพุ่นบัดนี้นะ
เออมันอันนี้มันไปตามดำๆกันนี่เลยนะ
นี่เบิ่งกว่านี่นะ ทางแฉะเลยผู้
อืม
เปียกแห้งอะไร ไม่ใช่ห้านอันนะห้านอากายและ
ผ่านนะ
ห้านประจำของเราน่ะนะคุณอาว น่าจะกายแล้วบอก
เจ้ากายไป
ร้านที่มึงมาซี่เหรอ
ไม่ใช่ ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เรามาซื้อบ่อยๆอ่ะแต่บ่ได้ค่ะ เลยไกลแล้วมันอยู่ไกลโรงเรียนดิ ไกลโรงเรียนนะก็แม่น
อ่า
โอ้ยแม่ข่อยหาวเลย
มันดังนอนแล้วตกตกลิ้นอากาศเย็นๆมันหาวอ่ะ
ไปเจอกันข้างหน้าพี่น้อง
ขออนุญาตนอนก่อนนะคะ
ค่ะไป
น่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะ
แม่นอนก่อนเออเหลือมือเหลือมตา
เออเขาก็ลงงานแล้วก็เขาก็บอกว่ามาแต่เมื่อวานนี้แล้วก็นอน
อืม
อ่า
แม่น มีไปหู
เขาไม่ได้เห็นยังอยู่แล้วสวัสดี
อ่าบ่มีหยังเห็นเนาะ
อืม
ผู้ชายก็ไม่ต้องล่า
โอ้ย
<laughs> เนาะแม่เนาะ
ทางมันนี้ก็มันเป็นตลาดมันก็สิจะนอนไปช่วงนะ
<laughs> อ้าว ไปตลาดบ่ฝนตกยังอยู่ตลาดอยู่ติโอ้บ่ไหวเด้อเจอกันข้างหน้าค่ะ
โอ้ย
ฮอดจุดหมายแล้วพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่บ้านพักเนาะ จะเป็นห้องพัดลมเนาะพี่น้องเนาะ ห้องเพิ่นงามนะพี่น้องเอ้ยเนาะแม่เนาะ เลิศเนาะเตียงก็บักใหญ่
โอ้ย ห้องงามห้องหรูหราพี่น้อง
สมละ
นอนก็เป็นตาหลับทันดีพี่น้องเอ้ย
ราคาสองร้อยบาทพี่น้องเอ้ย
โดย แล้วก็นอนหลับทันด
ห้องสองร้อยบาท
ี
เดี๋ยวพาทัวร์นะคะ
แม่น
ก็จะมีกระจกส่องหน้าเนาะอืม
ตอนนี้ก็มาหอดแล้ว
รายการนี้ก็สิเป็นบ่อนล้างหน้าเนาะมีทุกอย่าง
อาบน้ำแต่งตัวแล้วสิไปวัดไปเพื่อน
มีเครื่องปรับอากาศนู่นนี่นั่น ห้องน้ำก็สะอาดพี่น้องเอ๋ยเนาะ
ทำสะอาด
เซยเปิดน้ำไว้เตรียมอาบน้ำเนาะ เออลืมระบายอากาศก่อน ปิดอัน ระบายอากาศก่อน หรูหรามาหอน ห้องแอร์แห่งกะกลัวหนี
โอ้ยอันนี้ห้องบ่แอร์พี่น้องห้องพัดลม
อันนี้ห้องบ่แอร์พี่น้อง
มันหนาวพี่น้อง
แต่สามารถเปิดพัดลมได้เนาะ
ฮัลโหล ฮัลโหลแม่ขายเลขอยู่
ล่าสุดแม่ขอซื้อเลข
จดเลขลาวอยู่ผู้ขายเด้อเออ
น้ำล้นแล้วพี่น้องปิดก่อน
อืมอืม
ระบายอากาศออกก่อน
ละเอาเอาให้ผู้ขายเด้อประเด็นของประเดี๋ยวเอาผู้ขายอีกงูเห่าน่ะหาคุณหาคือเก่าอันแม่กระเบื้องเด้แม่กระเบื้องกับงูเห่าหาคุณหาเบิดต้นตัวชิปคุณชิปของเสาเอื้อ
งามบ่ พี่น้องเอ้ยหนูก็กินยาคุมอยู่แต่มันก็บ่คือ
บ่แม่กระเบื้องของผู้ขายเสาเสาเอื้อมีงูเห่าอย่างเดียวสิบคูณสิบนะ
ซื้อเลขก่อนพี่น้องสาธุขอให้มาเด้อ
โดยโดยเออโดย
อืม มาฮอดปุ๊บก็ซื้อเลขปั๊บเลย
อืม
แม่เอาเลขหมูนำแน่หาคุณหา
เลขยังก่อน
เลขหมู
หมูอันเอาเลขหมูอีกเด้อเสาเอื้อเอาเลขหมูหาคุณหา
โดย อ่า
โดย
ซื้อเลขก่อนพี่น้องเอ้ยเบิดเจ็ดสิบนี่สาธุให้ถูกเด้อ
โดยเรียกตอนนี้ชุบผู้ขายอยู่บัวคำ
หน่อยหนึ่งพี่น้อง ห้องนอน สะอาดแต่ดีนะห้องนะพี่น้อง จะมีปลั๊กไฟอยู่หลายบ่อนเนาะหลายจุด ตรงนั้นก็มีและบ่อนเสียบโทรทัศน์ก็มี อันน่ะกระดานใหญ่เนาะทางนั้นนี่น่าจะมีคือกันบ่ ทางนี้
คุณเด้อส่งบิลมาเบิ่งเห็นแล้ว อืม
แม่ดอกไฟตัวนี้เปิดนะไหน
เปิดบ่ได้บ่
นี่ มันเปิดมาได้ สนใจเดี๋ยวนี้ อันนี้ก็บอนแขวนฝาบอนตากผ้าพี่น้องเลิศเนาะ เฮ้ยรู้ว่าตัวนี้บ่
เนี่ยทำ
บ่เออ เลือกตัวนี้ คือเงียบอ่ะ อันนี้ยันน้ำตัวนี้ บ่มีบ่มี บ่มี เดี๋ยวเราสิหาจัดแจงฉากบอกฉากแบดก่อนเนาะแล้วจะว่ากันพี่น้องในคลิปหน้า
โดยบริษัทบริษัทยังอุดมสมบูรณ์
เจอกันตอนถัดไปเนาะ
เนาะ
แม่ข้อยหวีผมเลย
กำลังสิเคลื่อนไปกินทานเนาะ
กำลังสิไปพี่น้อง
เคลื่อนผู้กินทาน
ออกมาจาก
แล้วเนาะ
แม่งามอันนี้เนาะงานผักนี่ ยามกลางเว็นให้ก็งามพี่น้อง
เอาหอดคำที่เราเออออกจากสองโมง
สีสวยเสวยดี
โมงเป็นโมง ก็ไม่ต้องยังไม่ตกตกอยู่นั่นหรอก
ไป ไปแม่พ้นแห่งกะมานี่ไปไวๆ
อืมอืม อืม
นี่เฮือนเพิ่นก็ติดกับอันนี้เลย โอ้ยฝน หนูลืมถือมาหนูเว้าอยู่ว่าลืมถืออันเจาะ ไปแม่ไว เฮือนพักพี่น้อง สีสมพร คราวนี้บ่ได้บ่ เออนานๆได้มาบรรยากาศแบบนี้ทีหนึ่ง คือบ่มีคนเนาะ <laughs> ว้าย สมาเปื้อนแท้นี่ฮึ โอ้ยขนาดทางย่างนี่หลีกกันเนาะ ขนาดทางย่างยังจะหลีกกัน คือ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สุกหรือดิบนี่ค่ะ เออ
เอาคุณเอา
ไม่ได้กิน ไม่ได้กินเลย มันสวยจังเลย
จีเฮา เอาคุณเอา
พ่อแม่กันปัจจุบันนี้
มากินทานนี่ก็ได้งานพอหง แม่เรามา
โพลงแว่เนาะเขาเอิ้นเนาะ โพไต่โพเนื้อ แต่สมัยนี้เนาะ สมัยรุ่นบ้านเฮาว่าจ้างพระตื่นมาแล้วม่วนเนี่ย
จะหาจะหาเองมั้ง
ข่าว
ยายบ่มาหาบลาบเอง
ยังยังยัง
ยัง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  มีคันบอกคันให้นี่
อ่า เนาะ
แม่ไปก่อน
แม่โมก่อนกินทานก่อน
เจมันไปสบาย
ตอนนี้ ปานก็บ่น้อย
อืม
เออ
ใส่ของเจ๊ของเราเด้
มาเจอกับเราดิ
เออยังจะได้เจมัน มาหาบนี่หนูจะสิได้อัน
มาหาบ เขาไปพุ่น
ทาง หาบแล้วก็ไปขอลงบอก
เออมาบ้าน แล้วก็บ้านน้องแว่น
พ่อใหญ่เจ้าอย่ามาข่าวมาทางก่อนด้วยพ่อใหญ่
ของคุณแม่แว่นก็ลิ้น
ของแม่ อันนั้นของแม่ แม่หิงฟ้า
เข้าไปกันเรื่องได้ ได้
โดย ว่าจะนั้นพ่อใหญ่
มากินมาในกินทานงาน
เจ้าจะมาเอาหัวก็ข่อยด้วยพ่อใหญ่เด้อ
ฌาปนกิจ งานขาวดำ อาคันนะ
โลกมันยังกว้าง เชื่อ
มาเจอกับเราฝากกินทานนะ อืม
เออเราออกไปเด้อพ่อใหญ่เด้อ
ทานนะ มื้อนี้ก็มากินทานอยู่บ้านบ่คำพี่น้องเอ้ย งานขาวดำเนาะพ่อ ผงที่พาอามิลีมาปัวตั้งแต่ปีก่อนๆนั่นแหละ
อีแม่คือสวยคือเลิศแท้เดียวนี่ฮะ แฮงเด่นกว่าลูกกว่าเต้าเนาะจะได้ผัวก่อนลูกซะเลย
แม่ลูกบ่ให้สาเพิ่มสาเพิ่มก็บ่สาเพิ่ม หืออิหยังบัดนี้หือ
ถ้าว่างามเกินหน้าเกินตาจะได้ผัวก่อนลูกแล้ว
อืม แม่ได้ผัวแล้ว <laughs>
ต้องไปเม็ด